โอเค สวัสดีครับ สายดนตรีมิวสิคครับผม เอฟ จี สี่ สาม หนึ่ง F T B S สวยครับตัวนี้สวย สวยมากเลย นั่งเล่นตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ผมคือ Yamaha พวกเมเปิลทั้งตัว น้อยมากที่จะเจอนะครับผม ตัวนี้สาวไต้หวันนะ สวย แล้วก็ไม่ไม่ค่อยเจอพวกเอ่อกับกับพวกเอ่อพวกเฟรมเมเปิลนะครับผม ส่วนใหญ่ Yamaha จะเจอน้อยมาก แล้วเป็นสีที่ สีที่นิยมเล่นกันด้วยนะครับผม สวยครับตัวนี้สวย อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเล่นเสียงให้ฟังก่อนอีกรอบหนึ่ง สายที่ติดมาน่าจะเป็นสายเบอร์สิบเอ็ดกำลังดี ผมไม่เปลี่ยนสายให้นะ เพราะว่าสายที่ติดมาผมว่ามันน่าจะดีแล้ว คล้ายๆสายแดดไม่แดดก็ Elixir Nano หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวให้ฟังเสียงก่อน โอ้ยเล่นเล่นในวงเล่า เล่นในวงเล่านี่ไม่น่าเบื่อเลยนะเนี่ย คุ้ม ฟังเสียงก่อนนะ รู้ไหมบางทีคนเรามันต้องมีเจ็บและช้ำใจ ต้องผิดหวัง เพลงสมัยเรียน โอ้แจ๋วตัวนี้ โอเค ตัวนี้ไม่มีใครเอาผมไม่ซีเรียสคือจริงๆอ่ะผมขายกีตาร์ เอาจริงๆเลยไม่มีตัวไหนที่ผมขายไม่ได้ตั้งแต่ขายมาตั้งแต่ปีห้าห้าคือกีตาร์ผมเป็นคนชอบกีตาร์แล้วผมเป็นคนชอบสะสมพวกกีตาร์ Yamaha Morris อะไรพวกนี้ Cat Eye แล้วแต่กีตาร์ตัวไหนสวยๆผมก็จะดึงออกมา พวกอ่ากีตาร์มือสองวินเทจ คืองานพวกนี้ ผมไม่ไม่ซีเรียสเรื่องการขายเลยนะครับผมจริงๆตัวนี้ผมนั่งคิดอยู่เมื่อคืน ผมปล่อย <laughs> จะปล่อยดีไหมเพราะว่ากีตาร์ผมไม่มีอ่ายามาฮ่าพวก Flame Maple อ่ะผมไม่มีมันเคยผ่านมือมาเยอะอยู่แต่ผมไม่ได้ ตัวแต่ตัวนี้มันสวยนะครับผมเหมือนจะถูกโฉลกโอเค ก็ ตัวนี้สวยครับตัวนี้สวยเลยใครจะแบ่งเอาไปเล่นก็ได้ไม่มีใครเอาไม่ไม่ไม่ได้ซีเรียสนะครับผมตัวนี้เสียงดีด้วยนะครับผมสวยเลย ตัวนี้สาวไต้หวัน ยามาฮ่าไม่ค่อยมีนะพวก Flame Maple น้อยมีมีแต่มีแต่มันน้อยแล้วก็เป็นสีที่เขานิยมเล่นกันเยอะด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูสภาพก่อนสวยมากตัวนี้ ผมไล่ตั้งแต่หัวเลย คือจริงๆ เขาเรียกอะไรอ่ะจริงๆมันจะมีฝ้าจางๆจางมากเลยจริงๆถ้าเราไม่คือมันก็สวยอ่ะอ่ะ ถ้าเป็นผมผมซื้อผมก็ไม่ซีเรียสเหมือนกันนะครับผมถ้าใครซีเรียสก็ปล่อยผ่านได้เลยนะครับ อ่ะตามนี้เลย สวยครับสวย binding รอบหัวไม่เอ่อไม่มีหลุดลอกนะครับผมโลโก้ดอกใหญ่นะครับผมตระกูลไต้หวันคนเล่นเยอะเมื่อก่อนผมปล่อย เอส เอ ตระกูล S จำชื่อรุ่นไม่ได้คนทักเข้ามาเยอะมากตัวนั้นจะเป็นตัวท็อปนะครับผมแต่เนื้อเสียงไม่ต่างกันกับตัวนี้เลยอ่ะตัวนี้เนื้อเสียงไม่ต่างกันกับตัวที่ขายไปเลยผมว่าเมเปิลดีดีกว่า Solid ดีกว่า อ่าซิก้าด้วยซ้ำไปนะครับผมโอเค ก็ หัวสวยเห็นไหมมันมันจะมีพวกฝ้าขอบขอบจางๆอะไรประมาณนี้ด้านหลัง อ่าเนี่ยมันมันมันจะเป็น มันจะเป็นฝ้าขาวๆเล็กๆน้อยๆคือมันเป็นฝ้าบางนะครับผมแต่ถ้าใครซีเรียสปล่อยผ่านได้เลยนะครับไม่เป็นไรกีตาร์เนี่ยผมเป็นคนชอบกีตาร์บางที กีตาร์อยู่กับผม ตัวไหนปล่อยไม่ออกผมเก็บไว้เล่นเอง บางทีผมเจอตัวไหนเนี่ยอย่างตัวเนี้ยผมก็ชั่งใจอยู่นะว่าจะขายดีไหมนะครับโอเคอธิบายเยอะแล้วเดี๋ยวเบื่อกัน <laughs> ตามนี้เลยนะครับผมลูกค้าดูไปด้วยตามนี้เลยเฉดสีทำออกมาค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะครับผม โอเค นี่ ไม่มีริ้วรอยหรอกเต็มที่จะเป็นฝ้าหมอกจางๆข้างหลังดูแทบไม่ออกเลยว่าเป็นฝ้าถ้าผมไม่บอกลูกค้าก็ไม่รู้ <laughs> มันจะเป็นขอบๆแบบเนี้ยเนี่ยเล็กๆน้อยๆเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยแบบเนี้ย อะไรมองเห็นไหม อ่าเนี่ยเนี่ยถ้าส่องไฟอาจจะเห็นชัดเลยแต่ถ้าเราเนี่ยถ้าผมยืนถือแบบนี้ลูกค้าจะไม่รู้เลยโอเคประมาณนี้แหละตามที่ผมอธิบายให้นะครับผมเฉดสีสวยสวยมากนะครับนี่ด้านหน้า ด้านหลังเมื่อกี้ให้ดูแล้ว ไม่มีตำหนิครับแต่ที่ก็เหมือนที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นะ เจ็ดพันห้า หิ้วไปเลยคุ้มตัวนี้ อ่าค่าส่งเหมือนเดิมเลยครับผมเจ็ดอ่า โอนเต็มหนึ่งร้อยแปดสิบเก็บปลายทางสองร้อยห้าสิบกรณีที่เก็บปลายทางมัดจำห้าร้อยส่วนที่เหลือจ่ายหน้าบ้านสนใจทักแชทส่วนตัวไม่ต้องอ่าข้อความอัตโนมัติไม่ไม่ไม่ต้องทักมานะจริงๆอ่ะ ผมไม่ค่อยตอบเอาง่ายๆพิมพ์เอาดีกว่านะครับผมพี่ครับรุ่นนี้ยังอยู่ไหมครับพี่อ่าอะไรว่าไปถ้าเจอใน YouTube ก็แอดไลน์เข้ามาได้เลย นะครับผมสวยครับตัวนี้ขายได้ไปถือว่าคุ้มเลยโอเคฝากด้วยครับผม สี่สามหนึ่ง F TBS นะครับผม ขอบคุณครับ